สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวบนแม่นๆนะครับ สูตรนี้จะมีตัวเลขเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับสูตรเก่าที่เคยลงให้จะมีตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้ จะมีตัวเลขเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะครับก็น้อยน้อยลงนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกเจ็ดคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับก็มีตัวเลขสองตัว มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ แต้มรวมสองตัวบน ก็คือหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนก็จะได้แต้มรวมนะครับเผื่อท่านใดไม่ทราบ งวดแรกสูตรคำนวณได้เจ็ดกับแปดนะครับสองตัวนี้จะมาแต้มรวมนะครับผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับงวดแรก ได้เจ็ดแต้มเข้าที่ตัวแรกนะครับเลขเจ็ด ถูกเป็นงวดแรกนะครับงวดถัดมาสูตรคำนวณได้ห้ากับหก ผลรางวัลออกเก้าศูนย์หกนะครับสองตัวบนคือศูนย์หกแต้มหกนะครับเข้าที่เลขหก ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เก้ากับศูนย์นะครับผลรางวัลออกศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่งบวกเก้าได้สิบแต้มศูนย์นะครับแต้มศูนย์ เข้าที่เลขศูนย์ ถูกเป็นงวดที่สาม งวดถัดมาสูตรคำนวณได้สองกับสามนะครับผลรางวัลออกเก้าศูนย์สาม สองตัวบนก็คือศูนย์ สามนะครับแต้มรวมก็คือแต้มสาม เข้าที่เลขสาม งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับผลรางวัลออกสอง เจ็ด สอง เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับแต้มเก้า เข้าตัวแรก ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับงวดถัดมาคำนวณได้แปดกับเก้า ผลรางวัลออกแปด เจ็ด สองนะครับเจ็ดบวกสองตัวเดิมก็ได้แต้มเก้านะครับ เข้าที่เลขเก้า ถูกเป็นงวดที่หกนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขสี่กับเลขห้า ผลรางวัลออกหก ศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้าแต้มห้า เข้าที่เลขห้า งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขสามกับเลขสี่ผลรางวัลออกห้า สาม ศูนย์นะครับสามบวกศูนย์ได้สาม แต้มสาม มาดูแนวทางงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้เลขแปดกับเลขเก้า ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวออกสี่ห้าสาม ห้าบวกสามได้แปดแต้มแปด เข้าตัวแรก สถิติย้อนหลังนะครับทำให้ดูก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติด ยังไม่หลุดนะครับ คราวนี้ก็จะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบหก สิงหาคมนะครับว่าสูตรแต้มรวมสองตัวบนสูตรนี้ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ สูตรจะใช้หลักสิบบนเลขห้า บวกหลักสิบล่างสองครั้งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับสาม หก สิบแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสาม ตัวสุดท้ายบวกเลขเจ็ดคงที่ มารวมแต้มว่าได้เท่าไหร่นะครับ ห้านะครับบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสิบแปดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวกแปดนะครับได้ได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกสาม สามสิบหก สามสิบหก บวกอีกเจ็ด สี่สิบสาม ได้เลขสามตัวแรก สูตรบวกหนึ่งนะครับสูตร บวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ ดังนั้นสูตรใหม่แต้มรวมสองตัวบนในงวด วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับคำนวณได้ สามกับสี่ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมานะครับใครชอบสามเอาสามใครชอบสี่เอาสี่ ถ้าให้ดีเอาทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ต้องเลือกเพราะว่าถ้าเลือก โอกาสที่จะเลือกผิดก็มีเหมือนกันเนาะมันห้าสิบ ห้าสิบนะครับ เลือกสามอาจจะออกสี่เลือกสี่อาจจะออกสามดังนั้นก็ไม่ต้องเลือกเอาทั้งสองตัวไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปรอดูในวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับถึงจะรู้ว่า สูตรมันจะเข้าหรือมันจะหลุดใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ไปเทียบกับสูตรเก่าที่ผมเคยลงให้ได้เลยนะครับ สูตรแต้มรวม สองตัวบนนะครับ สูตร สูตรแต้มรวมสองตัวบนที่เคยลงให้จะเป็นสูตรสี่ตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับเข้าดีมาตั้งแต่งวดที่ออกแปดศูนย์ห้านะครับ งวดนี้สูตรมันได้สี่ห้าเจ็ดเก้านะครับ สูตรมันได้สี่ห้าเจ็ด เก้า สูตรที่สองก็เก้าสอง สี่ห้าชนที่สี่ห้าเก้า จะมาหรือไม่ก็ต้องรอรอดูนะครับว่า วันที่สิบหกจะมีตัวเลขที่ผมลงไว้หรือเปล่า เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้านะครับจะลงสูตรไหนให้ก็อย่าลืมรอติดตามรับชมนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ